สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกระแสการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้ทั้งในแง่ของโครงสร้างการถือหุ้นและก็เงื่อนไขทางกฎหมายและความเป็นไปได้ในอนาคตแน่นอนนะครับว่าเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมาตระกูลเกลเซอร์นั้นได้ขายหุ้นบางส่วนให้กับเซอร์จิม แรตคลิฟโดยมีเงื่อนไขสำคัญในเอกสารที่ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกาหรือ SEC นั่นก็คือกฎ Draft Along Right หรือสิทธิ์บังคับให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยขายหุ้นตามผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ ซึ่งจะมีผลทันทีหลังผ่านไป 18 เดือนและนั่นก็หมายความว่าหากมีการซื้อขายสโมสรทั้งหมดตระกูลเกลเซอร์นั้นจะสามารถบังคับให้เซอร์จิม แรตคลิฟต้องขายหุ้นของเขาร่วมด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยขัดขวางการขายกิจการในกรณีนี้นะครับหากมีการขายก่อนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2027 ราคาหุ้นที่ขายเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 33 ดอลลาร์ต่อหุ้นซึ่งเป็นราคาที่เซอร์จิม แรตคลิฟจ่ายไปตอนซื้อเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ขาดทุนแต่หลังจากนั้นนะครับเงื่อนไขดังกล่าวจะหมดอายุและราคาขายเนี่ยอาจจะต่ำกว่า 33 ดอลลาร์ก็ได้นะครับหมายความว่า 1 หุ้นเนี่ยต่อราคา 33 ดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าคำตอบมันจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่จากเงื่อนไขข้างต้นนั้นมันอาจจะกระตุ้นให้ตระกูลเกลเซอร์พิจารณาขายสโมสรก่อนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2027 ก็ได้เนื่องจากราคาขั้นต่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ 33 ดอลลาร์ต่อหุ้นเป็นระดับที่สูงกว่าราคาหุ้นปัจจุบันในตลาดที่ราว 16 ดอลลาร์นะครับในอีกมุมนึงนะครับนักลงทุนที่สนใจซื้อสโมสรเนี่ยก็อาจจะต้องรอดีลนี้หลังปี 2027 เพื่อให้สามารถเสนอราคาที่ต่ำลงกว่านั้นได้ซึ่งทำให้ช่วงเวลา 18 เดือนจากนี้เนี่ยอาจจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนอกจากนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นก็ยังเผชิญกับแรงกดดันทางการเงินจากการรีไฟแนนซ์หนี้เก่าที่เกิดจากการซื้อกิจการแบบ Leveraged Buyout เมื่อ 20 ปีก่อนขณะที่อัตราดอกเบี้ยก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของสโมสรแมนยูสูงขึ้นอีกหลายล้านปอนด์ต่อปีแล้วถ้าเกิดว่าหากมีการขายสโมสรจริงสโมสรเนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับแน่นอนว่าหากมีการขายทั้งหมดก่อนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2027 เนี่ย มูลค่าขั้นต่ำของสโมสรแมนยูนั้นจะอยู่ที่ราวๆ 5.7 พันล้านดอลลาร์หรือประมาณ 4.3 พันล้านปอนด์และหากจะอ้างอิงตามข้อเสนอเดิมของกาตาร์นะครับที่เคยยื่นข้อเสนอซื้อหุ้น 35.25 ดอลลาร์ต่อหุ้นก็มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 6.1 พันล้านดอลลาร์หรือประมาณ 4.6 พันล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้สโมสรแมนยูนั้นกลายเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกทั้งนี้นะครับในการขายกิจการลักษณะนี้เนี่ยมันใช้เวลานานมากตัวอย่างเช่นดีลของเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยกว่าจะซื้อสโมสรได้นั้นก็ใช้เวลาเกือบ2ปีเต็มตั้งแต่เริ่มเจรจาในเดือนมิถุนายนปี 2022 จนกระทั่งปิดดีลในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 แล้วคำถามที่คนรอคอยนะครับก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่าใครจะมีศักยภาพแล้วก็เป็นผู้ที่จะเข้ามาซื้อสโมสรแมนยูได้ใช่ไหมครับแน่นอนว่านะครับการที่จะมาซื้อสโมสรแมนยูได้นั้นก็ต้องมีเงินทุนหนามากและกลุ่มที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้นะครับก็เป็นพวกกลุ่มตะวันออกกลางโดยเฉพาะกลุ่มทุนกาตาร์และถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ดีลของท่านชีคยัสซิมนะครับจะล่มไปแล้วแต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีกลุ่มทุนกาตาร์บางกลุ่มนะครับก็ยังให้ความสนใจอยู่โดยเฉพาะกลุ่มทุนกาตาร์นะครับที่มีศักยภาพทางการเงินสูงกว่าท่านชีคยัสซิมก็ได้อย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้เนี่ยพวกกลุ่มทุนกาตาร์นั้นอาจจะยังไม่ได้สนใจซื้อสโมสรแมนยูในตอนนี้หรอกนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับฝั่งซาอุดิอาระเบียเองก็มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับแมนยูอยู่แล้วเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยได้ติดต่อหาสโมสรแมนยูในการที่จะไปแข่งขันนะครับในรายการริยาดซีซั่นนะครับก็คือทางซาอุเนี่ยได้จัดทีมเอาไว้นะครับบางทีเนี่ยแมนยูอาจจะได้เตะกับอัลนาเซอร์ก็ได้หรืออาจจะได้เตะกับอัลฮิลาลก็ได้นะครับทีมดังของซาอุนั่นแหละเพราะว่านี่เป็นทางออกนะครับที่แมนยูนั้นไม่ได้ไปรายการ UCL และทางบอร์ดบริหารแมนยูพวก CEO หลายคนเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยวิธีนี้เนี่ยอาจจะหาเงินได้มากกว่าเดิมนะครับหาเงินเข้าสโมสรนั่นแหละและนอกจากจะมีกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียกลุ่มทุนจากกาตาร์มันก็ยังมีกลุ่มทุนที่รวยกว่านั้นนะครับก็คือกลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ที่อาจจะสนใจเข้าร่วมด้วยเช่นกันในการซื้อสโมสรแมนยูโดยมีความเชื่อกันว่ากลุ่มทุน UAE เนี่ยรวยกว่าทั้งสองกลุ่มทุนนั้นเสียอีกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำงานแบบเป็น เขาเรียกเป็นทีมเนาะแล้วก็แบบเข้ามาฮุบซื้อเลยอะไรประมาณนี้อย่างไรก็ตามนะครับส่วนผู้ซื้อจากนอกภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นกองทุนเอกชนหรือมหาเศรษฐีบุคคลรายใดบุคคลหนึ่ง อาทิเช่นอีลอน มัสก์ที่เคยพูดถึงว่าอยากจะซื้อสโมสรแมนยูในตอนนั้นนะครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับบรรยากาศรอบๆโอกาสในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนั้นกำลังร้อนขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรและก็แรงกดดันทางการเงินที่เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงปีครึ่งจากนี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเบลแดนเชลดอนมาร์คชิลเดนแล้วก็คริสวิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่ออกมารายงานว่า คาร์ลอส บาเลบ้ากองกลางดาวรุ่งของไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับกำลังเข้าใกล้การย้ายทีมกับแมนยูมากขึ้นหลังมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนในเรื่องการเจรจากับไบรตันซึ่งแหล่งข่าวนะครับได้ระบุว่าคาร์ลอส บาเลบ้าเนี่ยมีแผนจะยื่นคำร้องขอย้ายออกจากไบรตันอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยตัวแทนของเขาเนี่ยมีการกำหนดเข้าพบสโมสรในเดือนพฤศจิกายนเพื่อพูดคุยถึงแนวทางการย้ายทีมหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยแสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรแมนยู ซึ่งตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูนั้นก็เหมือนจะบรรลุข้อตกลงในเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับบาเลบ้าได้แล้วและนักเตะเองก็มีความตั้งใจอย่างมากที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่น oldtrafford แม้ว่าสโมสรนั้นจะไม่ได้ไปเล่นในรายการยุโรปก็ตามในฤดูกาลนี้ด้วยเขามองว่านี่คือโอกาสสำคัญในอาชีพที่ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าอุปสรรคสำคัญในตอนนี้ก็คือเรื่องค่าตัวเนื่องจากว่าทางสโมสรไบรตันนั้นตั้งราคาของบาเลว่าสูงไว้ถึง100ล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่า100ล้านปอนด์ก็ได้ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่แมนยูนั้นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าพร้อมลงทุนเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้หรือไม่ทั้งนี้นะครับความสนใจของบาเลบ้าที่มีต่อแมนยูนั้นได้รับอิทธิพลจากเพื่อนร่วมทีมชาติแคเมรูนอย่างอังเดโอนาน่าและก็ไบรอันเอโบโมรวมถึงเลนิโยโรอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยที่อยู่เรียวซึ่งปัจจุบันนั้นย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูเช่นกันโดยสรุปแล้วนะครับโอกาสที่คาร์ลอส บาเลบ้าจะย้ายไปร่วมทีมกับแมนยูในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนั้นมีสูงมากหลังจากที่นักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรเรียบร้อยซึ่งเหลือเพียงขั้นตอนการตกลงค่าตัวกับไบรตันเท่านั้นซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดตัดสินใจสำคัญนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของอดีตกัปตันแมนยูอย่างรอยคีนนะครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ทางทีมทอล์กเนี่ยได้ออกมาตีข่าวนะครับว่า รอยคีนเนี่ยได้เสนอชื่อติเอโกซิมิโอเน่เข้ามาแทนที่รูเบน อโมริมทางการแรงกดดันในถิ่น oldtrafford แน่นอนนะครับว่าสถานการณ์ของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนั้นก็ยังคงตึงเครียดอยู่เสมอ แม้จะได้รับการสนับสนุนจากเซอร์จิม แรตคลิฟผู้ถือหุ้นส่วนน้อยก็ตาม ซึ่งว่ากันว่าเซอร์จิมเนี่ยให้เวลาอโมริมสร้างทีมถึง 3 ปี เพื่อพิสูจน์ผลงาน แต่ด้วยความไม่สม่ำเสมอของทีมเนี่ยมันชนะแค่เพียง 19 นัดจาก 50 นัด และก็รั้งอยู่อันดับ 10 ของตาราง ยังคงสร้างแรงกดดันและก็กระแสข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนกุนซืออย่างต่อเนื่อง ส่วนด้านแกรี่ แนวิลนะครับเขาก็เห็นพ้องนะครับ โดยมองว่าซิมิโอเน่นั้นจะช่วยให้ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สามารถทำงานหนัก และก็มีระเบียบวินัยมากขึ้น ในขณะที่พอล สโคเนี่ยเขาก็เสนอชื่อเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สมควรพิจารณาหากจะเข้ามาคุมทีมแมนยูนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารแมนยูนั้นจะยังคงให้โอกาสอโมริมทำหน้าที่ต่อไป แต่การแข่งขันนัดสำคัญที่จะพบกับลิเวอร์พูลในเร็วนี้ อาจจะกลายเป็นจุดชี้ชะตาสำหรับอนาคตของกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่เอามารายงานว่า ไทเรลมาเลเซียนะครับกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากที่รูเบน อโมริมนั้นได้พูดคุยกับนักเตะรายนี้ แล้วก็ทราบดีถึงทัศนคติของนักเตะ แล้วก็ความพยายามในการรักษาความฟิตและทำงานหนักระหว่างถูกแยกซ้อม ซึ่งอโมริมเนี่ยชอบมากๆคนประเภทนี้ แล้วก็เรียกมาเลเซียนั้นติดทีมชุดใหญ่เพื่อให้เป็นตัวเลือกในการใช้งานในแต่ละนัดต่อไป ซึ่งหวังว่าไทเลมาเลเซียนั้นจะกลับมามีผลงานที่โดดเด่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมอีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซามูเอล เลเคิร์นะครับให้ออกมาพาดหัวข่าวว่ารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนั้นได้ส่งสารที่ชัดเจนถึงลูกทีมของเขาหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ด้วยสกอร์2-0 โดยทางรูเบน อโมริมนั้นเขาอยากจะให้นักเตะนะครับไม่ต้องเล่นด้วยความกดดัน ไม่ต้องเล่นด้วยความตึงเครียดอีกแล้วในเกมต่อต่อไป ซึ่งว่ากันว่านะครับกุนซือรายนี้นั้นได้แสดงอาการที่ค่อนข้างจะเหมือนตื่นเต้นนะครับที่สามารถเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบกดดันเขามากๆ ซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนั้นยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่าทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยได้พูดคุยกับนักเตะในห้องแต่งตัวนะครับว่าพวกเขาเนี่ยควรที่จะเล่นด้วยบรรยากาศที่ไม่ตึงเครียดเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่านะครับสโมสรแมนยูนั้นเป็นสโมสรที่ใครหลายๆคนนั้นก็ต่างจับตามองกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ดีเนี่ยก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตนะครับ และอโมริมนั้นก็ไม่อยากให้ลูกทีมเนี่ยเป็นแบบนี้ เขาเนี่ยได้บอกกับลูกทีมในห้องแต่งตัวว่าเฮ้ยพวกเองเนี่ยเล่นดีได้นะ เป็นมืออาชีพได้นะ และก็อยากจะให้เล่นแบบชิลๆแบบไม่ต้องกดดัน เพราะว่าถ้าเล่นกดดันไปแล้วมันไม่ตรงตามเป้านะครับ ไม่ตรงตามแผนที่วางไว้และผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะไปด้วย เพราะดูเหมือนว่าที่ผ่านๆมาอาโมริมนั้นมีความเชื่อว่าสาเหตุที่นักเตะนั้นเหมือนจะมี passion ลดน้อยลงไป แล้วก็อีกทั้ง เขาเรียกว่าไม่มีการกระปรี้กระเปร่าเนี่ยก็มาจากพวกแรงกดดันเหล่านี้แหละ แล้วก็แบบ ได้เสียงลบๆจากกระแสโซเชียลนู่นนี่นั่น และอีกอย่างนักเตะชุดนี้เนี่ยยังเป็นนักเตะที่ยังอายุน้อยอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะทำผลงานแบบมืออาชีพได้แบบไม่ซึ่งดูเหมือนว่าทางอาโมริมเนี่ยก็กำลังพยายามแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะผ่อนปรนนักเตะนะครับ ไม่ให้มันตึงเกินไปในการเล่นตามระบบที่เขาวางเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ